ช่อง 7HD จัดเต็มพร้อมเสิร์ฟ BUGABOO.TV โฉมใหม่ ช่อง 7HD ส่ง BUGABOO.TV โฉมใหม่แพลตฟอร์มความบันเทิงยอดฮิตเสิร์ฟประสบการณ์ความบันเทิงเหนือระดับ ไร้ขีดจำกัดครบทุกอรรถรสเพื่อผู้ชมทั่วโลกตอกย้ำความสำเร็จของ BUGABOO.TV แพลตฟอร์มความบันเทิง ที่ได้รับความนิยมอย่างดีมาโดยตลอด ล่าสุดช่อง 7HD เดินหน้าพัฒนาศักยภาพใหม่ๆ อย่างไม่หยุดนิ่ง เพื่อมอบประสบการณ์พิเศษให้เข้าถึงความบันเทิงและคอนเทนต์ที่หลากหลายทั้ง ละครซีรีส์ภาพยนตร์ กีฬารายการวาไรตี้และอีกมากมายอย่างเต็มอิ่มจุใจครบทุกมิติมากยิ่งขึ้น พร้อมส่งความพรีเมียมของ BUGABOO.TV โฉมใหม่ เพื่อสร้างสรรค์มอบความบันเทิงสุด Exclusive บนดิจิทัลแพลตฟอร์มให้กับแฟนๆ แล้ววันนี้ โดย BUGABOO.TV โฉมใหม่ พร้อมให้บริการแล้วกับฟีเจอร์ใหม่ๆ ด้วยการผสานรวมแอปพลิเคชัน BUGABOO Inter ร่วมยกระดับให้เป็นความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบ ครบจบในแอปเดียว ให้ผู้ชมทั่วโลกสามารถเข้าถึงและเต็มอิ่มกับอรรถรสจากคอนเทนต์ต่างๆ อย่างครบเครื่องได้ทุกที่ทุกเวลา ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ที่จะมอบความสุขที่เหนือกว่า จากความหลากหลายของความบันเทิงชั้นนำ ทั้งติดตามรายการสดจากช่อง 7HD ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือดูย้อนหลังรวมถึงรับชมแบบต่อเนื่องจากที่ดูค้างไว้แบบ Continue Watching ได้อย่างสะดวกสบายชัดลื่นไหลไม่มีสะดุด นอกจากนี้ยังมีคอนเทนต์ Exclusive อีกมากมาย และได้เพลิดเพลินไปกับการช้อปปิ้งออนไลน์กับสินค้าหลากหลายในราคาสุดพิเศษ นอกจากนี้ยังมีสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกพรีเมียมเพื่อผู้ชมให้เหนือกว่าใคร ด้วยการเสริม ฟีเจอร์เทคโนโลยีมาตรฐานชั้นนำสนับสนุนให้การติดตามชมเป็นไปอย่างไร้ขีดจำกัด สามารถขยายขึ้น รับชมบนจอโทรทัศน์ขนาดใหญ่ด้วยความคมชัดระดับ Full HD 1080p ทำให้เต็มอิ่มจุใจกับละครยอดฮิต ทั้งละครใหม่ที่กำลังออกอากาศทางหน้าจอ และละครดังในอดีตที่สร้างความประทับใจตลอดมา รวมกว่า 800 เรื่องแบบไม่มีโฆษณาคั่นเต็ม episode แบบถูกลิขสิทธิ์อีกด้วย BUGABOO.TV โฉมใหม่ พร้อมแล้วที่จะมอบประสบการณ์ความบันเทิงที่เหนือระดับและครบครันยิ่งกว่าที่เคยร่วมสัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ App Store Google Play Store และ Huawei App Gallery BUGABOO.TV โหลดฟรีไม่มีอดดูสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Call Center โทรศัพท์ 02 495 7777 ต่อ 9 หรืออีเมล webmaster@bugaboo.tv และติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหวต่างๆ ได้ทาง Facebook IG X TikTok YouTube BUGABOO.TV เว็บไซต์ www.bugaboo.tv